สวัสดีเพื่อนเพื่อนเป็นเอกเรื่องเที่ยวทุกท่าน อี พี นี้ต่อจากตอนที่แล้ว เราพาเที่ยวในโซนฮอสอง อี พี นี้เรามาเดินในฮอหนึ่งกันครับ เพื่อนใหม่ ช่วยกดติดตามที่มุมขวาล่าง และกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วนทางซ้ายครับ วันนี้จะมาตามหาไข่ปลาหมึก เริ่มต้นด้วย นครศรีธรรมราช ลอดช่อง วัดเจดนะครับดังมาก ถุงใหญ่ร้อยถุงเล็ก สามสิบ ครับน้ำพริกนรก พี่เขาขายแตง <laughs> พี่เขาขายแตงครับแถมน้ำพริกครับพี่เสร็จจากงานนี้ไปงานไหน อุบลอ๋อ
Okay.
ไม่กลับบ้านเลยครับ <laughs> จังหวัดอะไรครับพี่นี่สตูลสตูลนะครับเพื่อนๆ เค ศูนย์แปด
Okay.
ค้ากันได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ อันนี้สงขลาครับสงขลา ของสงขลา ทองพับกะทิสด แอล ศูนย์แปด นราธิวาสโซนโน้นเป็นมะม่วงหิมพานต์ ทุเรียนกวนตรัง วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านทุ่งรวงทองนะครับ พวกปลาทะเลอาหารทะเลแห้ง แอล ศูนย์เก้า นะครับอาหารทะเล แห้ง ถ้าสนใจปอเปี๊ยะรสชาติต่างๆถั่วเค็มทุเรียนถั่วเค็มไส้เค็มฟักทองมะพร้าวอ่อนนะครับ สกลนคร เจ ศูนย์แปด ครับ ตอนนี้เรายังอยู่สตูลนรกปลาอินทรี กุ้งกลางดงนรกเสียบ ทะเลใต้ กุ้งเสียบต้มยำ กุ้งเสียบ โอเคมานะครับ เค ศูนย์แปด ที่เราตามหาก็คือ ไอ ศูนย์แปด ขอนแก่นนี่เองนะ เป็นหมึกใช่ไหมครับ
ใช่เอ้ยซิงฟ้าก็มี
ครับยำได้ฮะ
ปลาเรา
ไอ ศูนย์แปด ขอนแก่น
เราเลี่ยงยำ
ครับกินสดๆไม่ต้องยำ โอ้โห
เอาไข่หมึกค่ะ
สวยมากครับเกี๊ยวเด้งดึง
เอาไหมล่ะเอาปะล่ะ
เอานี่ดีกว่าครับอะไรปูอ่ะ
คะได้เนี่ย
นี่ไงกล่องเท่าไหร่ครับไม่ยำ เอาเอาร้อยหนึ่งครับ ลวกแล้วครับ
ส่วนใหญ่ผมจะเซ็นทรัล
อ๋อโอเคโอเค ตามได้นะครับตามพี่เขาได้เช่นท่านนะครับ ถ้างานนี้อยู่ ไอ ศูนย์แปด นะครับขอนแก่นครับ ชาใบหม่อนไม่ขมมากนะครับเพื่อนๆขับลม ลดความดันโลหิตนะครับ ลดไขมันลดความดันลดเบาหวาน
Okay.
เราเดินมาสักประมาณสิบเก้าครับเจอของกิน เราต้องหยุดชะงักครับ เจอหมึกไข่ แล้วก็ลูกชิ้นปลาลวกนะครับแยกน้ำจิ้มให้พร้อม ขอนแก่นนะครับ ไอ ศูนย์ แปด ถ้า เพื่อนๆมาก็อย่าลืมแวะนะครับบูธ ไอ ศูนย์ แปด
เดินตรงมาเลย
ติดตามพี่เขาได้ที่เซ็นทรัลนะครับ หลังจากเสร็จงานก็อยู่ที่เซ็นทรัล อร่อยครับ
อืมน้ำจิ้มเปรี้ยว
ชาชัก ชาชักครับชาชัก สตูล อันนี้ จ้อปู
ได้นะคะ
โรตีได้แล้วนะคะ นี่โรตีเจ้าที่เราสั่ง ซื้อกับข้าวไปเลย ตอนเย็นไม่ต้องทำ นี่ใส่ใบยี่หร่า คั่วขาหมูใส่ใบยี่หร่า
ไข่เค็มเดชาฟองละยี่สิบ
เอาคั่วขาหมูใส่ใบยี่หร่าหนึ่งครับ จะเป็นกับข้าวครับ เราจัดไปแล้วครับเมื่อกี้นี้สองอย่างไข่เค็มชายาร้อยยี่สิบ หูกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะไข่ยืนชายา
อืมเนี่ย
ทำไมเดชา
เอ้า
เหรอ
ก็เป็นเจ้าดังไงไข่เค็มเดชาชัยยานะเดชา เดชา
<laughs> No. ปลาลิดครับ เนี่ย
ปลาสลิดบางบ่อบางบ่อก็ไม่สลิด
บางบ่อไม่ใช่ลิดนะฮะ
แต่ทางนี้อยู่
ปลาสลิดบางบ่ออันนี้ช่อน
ไม่เป็นไรนะคะดูก่อนได้ค่ะ
อันนี้พร้อมกินใช่ไหมครับ
ค่ะตัวละห้าสิบ
พร้อมกินเลยนะ
ถ้าอย่างนี้เป็นโลเท่าไหร่อ๋อโลละสามร้อย
โอ้ น้ำทับทิม โอ้โหน้ำทับทิมครับกำแพงเพชรครับ นี่ปอเปียะ จอหมึก จอปูสี่สิบบาท จอหมึกสิบบาทอันนี้สิบบาท บุรีรัมย์ครับสี่สิบสอง ข้าว
อุ๊ย
ข้าวซอยน้ำเงี้ยว
เดี๋ยวเราเอาเมนูมาถัดไปเรามากินเอา
อันนี้ น้ำเงี้ยวครับ จากเชียงราย นี่ปลาตะเพียนต้มเค็ม ปลาทูต้มเค็ม คุณหลัง เอ สิบหก ครับ A อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง อ่างทองครับ A เอ สิบสี่ ครับ ห่อหมกใบบัว เอ สิบสาม มาที่เชียงรายกันครับ บูธที่ บี สิบ หมูหวานหมูหยองหมูฝอยแคบหมู เชียงราย ไปซื้อกันมาแล้วเราไปกินชาชัก ชาชักน้องเจ้านี้ก็ได้โหเพียบเลยครับ ไปต่อโซน C โซน D นะครับตอนนี้เราอยู่ระหว่าง C กับ D น้ำพริกแกงไตปลากะปินะครับ อัลมอนด์ ปัตตานี อยู่โซน บี ศูนย์แปด นะครับโซนเสื้อผ้าเครื่อง เอส เอ็ม อี ผ้าเครื่องแต่งกายใช้ครับมีเครื่องครัว ดี ศูนย์หก งานครัว เครื่องครัวขายปลีกขายส่งครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับ กระทะ ปิ้งย่างเนื้อกระทะ ที่เกาหลีไม่ติดกระทะ ร้านป้าย ไปดูร้านเครื่อง เครื่องไม้เครื่องครัวจากไม้ หนังกระติกครับ เครื่องอุปกรณ์นวด ต่างๆนะครับ ภาพห้ามิติเก้ามิติ ผ้าขาวม้ากาฬสินธุ์ครับ ลพบุรี หินนี่เป็นหินอะไรพี่หิน
อันนี้หินทรายครับหินลับมีด
อ๋อ ครับ ทนกว่ากันไหมพี่
โอ้โห
ทนกว่าใช่ไหม
ทนกว่าครับใช้ได้นานเป็นสิบปีเลยครับ
อืม
พวกนี้มันไม่เหมือนตามท้องตลาดที่เป็นแบบหินอัดสองหน้าครับ
อันเล็กเท่าไหร่ครับพี่
อันเล็กร้อยยี่สิบบาทครับ
อืม
ถ้าเกิดเล็กจิ๋วนี่อยู่หกสิบบาท
ลองดูลองดู
ได้เอาไปรับมีดอะไรครับ
<laughs> มีดมีดครัวนี่แหละฮะ
อ๋อโอเคพี่
งาน ขอนแก่นผ้ากำพร้าผ้าไหม ท่านใดยังไม่มานะครับยังมีเวลาเหลือ จนถึงวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับ เสื้อผ้าครับ โอ้โห เยอะมาก กำไรหยก ถักมือนะครับผม พันเจ็ด เข้ามาก็อุดได้ นี่ เครื่องเงินครับ จังหวัดน่าน
ไซส์ม้ามีนะคะ
สวยสวยสวย เสร็จจากงานนี้ไปที่ไหนพี่ อุบลหรือเปล่าครับ
เอ่อหนูไปกรุงเทพค่ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้ไปตามงาน OTOP
ใช่ไหมครับ อ๋อ โอ้สวยจังเลย โอ้งานฝีมือครับ
วันนั้นหมุนได้นะคะ
โอ้กระเป๋า สวยจัง อันนี้เป็นโรงงานหรือเป็นกลุ่มอะไรไหมครับพี่
เป็นผู้ประกอบการราย
อ๋อ สวยมาก อืม สวยครับ ปิดปิดท้ายที่อรัญญิกครับ <laughs> พระนครศรีอยุธยา เรามาวันแรก เรามาบูธแรกครับ วันนี้ก็ปิดคลิปกันนะครับ ที่บูธอรัญญิก ก็ฝากไว้ครับ งานมีถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะครับ ชอบคลิปของเราอย่าลืมนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจกับเป็นเอกเรื่องเที่ยว กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ร่วมสำรวจโลกโดย เป็นเอกเรื่องเที่ยวและกีฬา